वहाँ पे गए और अगर बाई चांस ये हो गया।
นี่แหละไทย แลนด์นะครับ สดสวย Amazing
नहीं नहीं, वो नहीं।
เรือเต็ม จริงๆนะครับ
नहीं भाई, हम जा सकते हैं, बहाना वहाना कुछ नहीं है।
เต็ม จริงๆ
बात ये है कि अब आज अगर चले गए और बाई चांस कुछ खुला वुला लेट हो गया वहां जाने में, तो ये मिस हो जाएगा।
เยอะมาก โอ้ อันนี้ก็ฝรั่งตะลึงเนาะ มองไปฝั่งนี้เนาะ ถูกใจต่างชาติเลยนะครับ มาเห็นมุมแบบนี้ งานวิจิตรเจ้าพระยานี่ เห็นไหมนะครับพี่ๆ โอ้ คนเนาะ คนแบบล้นหลามจริงๆนะครับ ล้นหลามมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะ เราวิ่งมาเลย ขึ้นสะพานมาแบบเหนื่อยจริงๆนะครับวันนี้ วันนี้ก็จะพาพี่ๆ FC นะครับชมบรรยากาศนะครับ ก่อนเพิ่นจะจุดพลุ คนเด้นะครับ โอ้ อันนี้เฉพาะสวนลอยฟ้านะครับ ออกแบบสุดเจ๋ง ทำเอาคนเต็มที่นี่เนาะ เต็มมาก นั่งกันเนาะ ฝรั่งต่างชาติเห็นไหม แทบไม่มีที่ให้ยืนเลย แทบไม่มีที่ให้นั่งที่ให้ยืน คนมันเต็มแบบนี้ตลอด ว้าว บรรยากาศนะครับ สุดอลังการจริงๆ ประเทศไทยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ดูครับ คนบนสะพาน ล้นหลาม โอ้โห นั่งรอกันแบบนี้เลยเนาะ งานวิจิตรเจ้าพระยาปีนี้คงจะบูมมากปังมาก แบบเดินไม่ได้เนาะ แทบไม่มีที่ให้นั่งเลย โอ้ ทั้งชาวไทยและชาวฝรั่ง เต็มกันที่นี่ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ ตุ่มๆแล้วเนาะครับ เรือมา สวยงามฝั่งนั้น คนมันเยอะนะครับ พี่ๆถ่ายไม่สวยก็ขออภัยเนาะ มันต้องได้หันกล้องวอกแวกวอกแวก แบบ มันทำลำบากอะ ขออภัยจริงๆนะครับ ถ่ายไม่สวย โอ้ หลายคนมาเนาะ คนก็เตรียมกล้องเตรียมอุปกรณ์เนาะ เต็มหมด จองคิวตั้งแต่ขณะนี้นะครับ ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับพี่ๆ ทุ่มหนึ่งเต็มแล้วเนาะ ไม่มีที่นั่งแล้ว โอ้ ข้างล่างก็เต็มเหมือนกันเนาะ เต็มเหมือนกันฝรั่งต่างชาติเนาะ แบบผมจะไม่แบบไม่ได้เดินแล้วนะครับพี่ๆผมจะยืนตั้งหลักก่อนเนาะถ้าคือเราเดินไปเนี่ยเราพลาดนะครับนี่เราไม่มีที่ยืนไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ต้องขออภัยนะเดี๋ยวจะตั้งหลักถ่ายคลิปเนาะ ตั้งหลักถ่ายคลิปตรงนี้ บรรยากาศ นะครับข้างล่างก็เต็มเหมือนกันนะครับ สะพานพุทธก็เต็มเหมือนกัน โอ้ สุดยอด บรรยากาศเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่เดินแล้วก็ลองเดินมาอีกเนาะให้พี่ๆได้ชม ยาวๆเลยเนาะแบบโอ้แต่คน อลังการเนาะอลังการงานสร้าง แบบต้องมาจองคิวกันเยอะจริงๆเนาะ นี่ครับ ต้องหุ่มลุมจองคิวกันถ้านะ ไม่ได้คิวนะครับ เตรียมไว้เตรียมไว้นะครับเต็มไปหมด ดูเอานะครับว้าวเต็มจริงๆเดี๋ยวผมจะไปหาที่นั่งก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพลาดเป้านะครับถ้าไม่ได้ที่นั่ง ดูนะครับกลางคืนสว่างไสวนะครับประเทศไทยถ่ายแค่วิวก็รวย คนเต็มลำเรือสองลำ โอ้สุดยอด คนมาเต็มหมดเลย โอ้ใครที่จองเรือช่วงวิจิตรเจ้าพระยารับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
मैं आपकी नहीं कह रहा भाई, मैं वो बोल रहा हूँ कि अगर यहाँ पे गए और अगर बाई चांस ये वो हो गया।
ว้า ว นี่แหละไทยแลนด์นะครับ สดสวย Amazing
नहीं नहीं वो
เรือเต็ม จริงๆนะครับ
नहीं भाई, हम जा सकते हैं, बहाना वहाना कुछ नहीं है।
เต็ม จริงๆ
बात ये है कि अब आज अगर चले गए और बाई चांस कुछ खुला वुला लेट हो गया वहाँ जाने में, तो ये मिस हो जाएगा।
บรรยากาศนะครับพี่ๆผู้คนมารอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเนาะจุดพลุแมน สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ยืนกันเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะบางคนอาจจะยืน2ชั่วโมงก็ได้นะครับ ที่สะพานพุทธนะครับไฟยิบยับยิบยับยิบยับนะครับ คนมันเยอะเกินคำบรรยายเนาะเยอะเยอะจริงเนาะ เยอะมาก โอ้ อันนี้ก็ฝรั่งตะลึงเนาะมองไปฝั่งนี้เนาะ ถูกใจต่างชาติเลยนะครับมาเห็นมุมแบบนี้งานวิจิตรเจ้าพระยานี่ เห็นไหมนะครับพี่ๆโอ้คนเนาะ คนแบบล้นหลามจริงๆนะครับล้นหลามมากๆดูครับบรรยากาศ ตรงนั้นก็เป็นเรือชมพลุด้วยนะ โอ้สวยงามเนาะข้างหลังสวยมาก โอ้สุดจริงนะครับพี่ๆบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะเดี๋ยวเรามารอชมพลุด้วยกันนะครับ วันนี้จะคึกคักขนาดไหนเนาะโอ้ที่นี่แบบ จัดเต็มจริงๆ บอกให้เลยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับคนเยอะจริงเยอะเยอะไปทุกที่ ดูเอานะครับบรรยากาศรอบๆ โอ้ สุดจะเชื่อนะครับคนเดินแทบไม่ได้ เมื่อกี้ก็เดินไปทางนู้นแล้วเนาะคนมันเต็มเกินเนาะ เต็มแบบเต็มเกินมาก ฝั่งทางไอคอนสยามนะครับก็มีเรือวิ่งมาเรื่อยๆเนาะ เรือเยอะ สวยงาม ครับ บรรยากาศนะครับคุณพี่ผมจะอัปเดตให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราขยับเดินนิดเดียวเนี่ยเสียที่เลยนะครับ มันจะ ไม่ได้ที่ที่สวยงามนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ได้รับชมอีกครั้งนะครับ หรือว่าอัปเดต
क्यों अभिषेक चल रहा है ऊपर
ใน EP ต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆสวัสดีครับ
लेबुआ पर है ऊपर से व्यू।